เล่าเรื่องผี ทุกที่มีตำนาน
สวัสดีค่ะ เราเรียนอยู่ที่โรงเรียนสหศึกษาประจำจังหวัดแห่งหนึ่งที่เก่าแก่ถึง หนึ่งร้อยสิบสอง ปี และมีชื่อเสียง ซึ่งแต่เดิมเป็นโรงเรียนชายล้วน ชาวบ้านทั่วไปรู้จักกันในชื่อโรงเรียนชาย ที่ขึ้นต้นด้วยชัยจุดจุดจุด ในภาคอีสานค่ะ ด้วยความเก่าแก่และพื้นที่แห่งนี้ในช่วงสงครามเป็นสมรภูมิ ไม่เว้นแม้แต่ที่โรงเรียนนะคะ อาณาบริเวณในเมืองเกือบทั้งหมด ยังเป็นสนามรบอีกด้วย ทำให้มีเรื่องลึกลับมากมายและน่าเกรงขามอยู่เสมอ ด้วยความที่ปีที่แล้วในวันสถาปนาโรงเรียนครบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี ทางโรงเรียนเลยจัดอย่างยิ่งใหญ่ ในตอนกลางวันมีเปิดบ้าน และตอนกลางคืนมีงานเลี้ยงเต้นรำศิษย์เก่า และศิษย์ปัจจุบัน แต่นั่นมันไม่ใช่ประเด็น ประเด็นอยู่ที่เราและเพื่อนร่วมห้องไม่ได้จัดบูธขายสินค้าขนมน้ำเปล่าอย่างห้องอื่นๆกัน แต่ได้มติคือทำบ้านผีสิง ด้วยความที่ทุกๆปี จะมีห้องม.ปลาย สองถึงสาม ห้องทำบ้านผีสิงทุกปีอยู่แล้ว และรายได้มหาศาล จากการเก็บค่าเข้ากับน้องๆที่มาดูงาน และเด็กในโรงเรียนโดยห้องที่พวกเรายึดสถานที่ก็คือ ห้องเขียนแบบของตึกศิลป์ และเป็นห้องที่กว้างและมีโต๊ะสูงๆเก้าอี้เก๋ๆมากมาย พอจะนำมาสร้างบรรยากาศได้ และได้ตั้งชื่อว่าบ้านลั่นทม พวกเราเตรียมสถานที่อย่างหนัก ทำทุกอย่างให้สมจริง โดยนำกระดาษหนังสือพิมพ์มาอุดตามร่องหน้าต่าง และร้ายที่สุดคือพวกผู้ชายดันไปขอยืมผ้าดำ ซึ่งใช้จัดสถานที่เวลาที่วัดมีงานศพ ในเมื่อพวกมันไปขอยืมกับทางวัดมาแล้ว พวกเราจะเอาไปคืนก็ดูไกลอยู่ แต่รู้ไหมคะ ผ้าดำนั่นทำให้บรรยากาศดูสมจริงขึ้นอีกเป็นกอง ซึ่ง ไม่มีใครรู้เรื่องนี้นอกจากพวกเรา ผ้าดำใช้ทำเป็นม่านตรงประตูทางเข้าออก นั่นหมายความว่าทุกคนต้องลอดผ่านม่านนั้นมา พอวันจริง พวกเรามาโรงเรียนแต่เช้า มาตรวจความเรียบร้อยและนำผลไม้ธูปเทียนมาขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโดยพวกเราปักธูปไว้ตรงทางเข้าบรรยากาศโคตรจะหลอนเลยค่ะ และได้ไปไหว้ศาลพ่อขุนที่หน้าโรงยิมและ รูปหล่อท่านเจ้าพ่อที่อยู่หน้าโรงเรียนท่านเป็นเจ้าเมืองคนแรกของที่นี่ค่ะ รวมทั้งต้นไทรยักษ์ที่มีผ้าสามสีพันอยู่รวมไปถึงไปไหว้ศาลเล็กๆริมหนองสะพัง เราเล่นเป็นผีท้องแก่ในชุดคลุมท้องสีดำค่ะ ที่ประจำของเราคือริมหน้าต่างเกือบจะในสุด ตรงมุมห้องด้านซ้ายติดโต๊ะครูที่ถูกดัดแปลงเป็นโลงศพ คอยโผล่มาหลอกคนที่เผลอเดินหลงมาตรงซอกนั้น คือข้างในนั่นจะมืดสนิท มองอะไรไม่เห็นเลย จะ คือมันจะเป็น ลางๆจากไฟที่ประดับไว้ บางช่วงก็จะมืดบางช่วงก็สว่างคือพอให้ได้มองได้มองเห็นพวกเราที่เป็นผีหรือคอยนำทาง รวมถึงคอยดูแลความปลอดภัยในห้อง เวลามีอะไรต้องใช้ไฟจาก จอ โทรศัพท์มือถือเท่านั้นค่ะ ทันทีที่งานเปิดพวกเราก็กระจายกัน ไป เป็นจุดๆเป็นมุมๆของใครของมันคือไม่มีใครได้อยู่ใกล้กัน บรรยากาศในนั้นจะไม่ร้อนมากนะคะแต่มืดสนิทเลยเพราะ เราปิดส่วนที่จะมีแสงสว่างส่องเข้ามาทั้งหมดในห้องเลย มีคนคอยคุมเสียงคอยเปิดซาวที่ เป็นซาวหลอนๆจากคอมพิวเตอร์เป็นเสียงครวญครางน่ากลัวมากค่ะ รวมถึงคอยทำเสียงดังปึ้งปึ้งปั้งปั้งเป็นช่วงๆให้ตกใจทุกอย่างดำเนินไปได้ด้วยดีค่ะมีน้องๆจากโรงเรียนประถมข้างๆกลัวจนร้องไห้ก็มีรวมถึงเด็กมัธยมเองก็ยังมีคนกรี๊ดจนเหมือนจะสติแตก พวกเราพอใจในผลงาน นี้มากเลยค่ะ เราเริ่มเปิดบ้านตอนเก้าโมง ไม่มีพักเที่ยงเลยเพราะว่าจะมีน้องๆและเพื่อนๆมาคอยใช้บริการกันเยอะมากมาต่อแถวกันจากเช้าจนมาถึงช่วง สามโมงเย็นเลยค่ะหนูและเพื่อนๆไม่ได้ออกไปไหนเลยเพราะมีคนคอยต่อแถวจะเข้าอยู่ตลอดและในที่สุดเรื่องก็เกิดจนได้ ขณะที่หนูยืนรอคนที่กำลังจะเข้ามาชุดใหม่อยู่ อ่าอยู่ดีๆก็มีกลิ่นธูปลอยมามันฉุนและแสบจมูกไปหมดเลยเราตะโกนถามเพื่อนๆว่าใครเอาธูปเข้ามา ก็ไม่มีใครให้คำตอบได้เพื่อนที่คอยเฝ้าประตูก็เดินมาบอกว่าไม่มีใครเดินถือธูปหรือเอาธูปเข้ามาเลย แต่เพื่อนทุกคนได้กลิ่นเหมือนกันหมดค่ะ ในจังหวะนั้นช่วงที่เรายืนติดหน้าต่างกำลังจะผลักหน้าต่าง ให้เปิดออกเพื่อระบายกลิ่นธูป เราเห็นใครคนหนึ่งเดินเข้ามารูปร่างก็เหมือนผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชาย เราพอมองเห็นเพราะหน้าต่างที่แง้มไว้นิดๆแล้วก็แสง ไฟที่อยู่ในห้องที่เราทำเป็นเอฟเฟกต์มันทำให้มองเห็นเป็นเงา เขาเดินมาใกล้เราแล้วบอกให้เลิกเล่นน้ำเสียงก็ปกติไม่ได้ดุแต่เป็นการบอกแบบแบบธรรมดาธรรมดา ไม่ได้ต่อว่าอะไรมากเลย ผู้ชายคนนี้เหมือนอยู่ในวัยกลางคนทั่วไป ส่วนเครื่องแต่งกายมองดูรางๆก็ เป็นชุดสีกากีเครื่องแบบครู เราเพิ่งมานึกขึ้นได้ว่า วันสถาปนาครูทุกคนแต่งชุดผ้าไทยกัน เราเลยตอบไปว่าใกล้จะเลิกเล่นแล้วค่ะเพราะเย็นมากแล้วครูท่านก็ไม่ได้ว่าอะไร แล้วเดินหันหลังกลับไป แต่ดูเหมือนว่าบ้านผีสิงของเราปีนี้ จะมีนักเรียนสนใจมากเป็นพิเศษคือที่จองบัตรไว้อะ มีจำนวนมาก ด้านหน้าเลิกขายแล้วนะคะแต่ว่ายังต่อแถวกันเยอะมากเราปล่อยเข้ารอบละสิบจนกระทั่งสี่โมงแล้วแถวยังยาวอยู่เลยเราเลยต้องเปิดต่ออีกหน่อย เพื่อนส่งสัญญาณมาให้รู้ว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วก่อนที่กลุ่มสุดท้ายจะถูกปล่อยเข้ามา เราก็ได้กลิ่นเหม็นซากเน่าลอยเข้าจมูกกลิ่นมันเหมือนซากเน่าที่แบบอับๆแห้งๆแต่เหม็นรุนแรงมากเลยต้องเป็นสัตว์ขนาดใหญ่ ประมาณสัก หมาตัวหนึ่ง หรือหมูเลยก็ได้ค่ะ จนทำให้เรารู้สึกเวียนหัวเหมือนจะอ้วก ในขณะนั้น เสียงร้องของกลุ่มนักเรียนก็วิ่งมาหยุดอยู่ที่เราที่เราแอบอยู่พอดี แต่ตอนนี้เรากำลังจะอ้วกจริงๆอ่ะเสียงอึกอึกอักอักของเราที่ดังอยู่ในลำคอทำให้พวกเขาหยุดส่งเสียงแล้วก็ นิ่งรอฟังว่าอะไรจะเกิดขึ้น แล้วเราก็ลุกขึ้นมาอ้วกจริงๆอ่ะแต่นักเรียนกลุ่มนั้นก็ตกใจแล้วก็รีบวิ่งออกไปทันที เราเองก็ไม่ไหวแล้วจึงรีบวิ่งออกไปด้วยเพื่อนคนอื่นๆก็ตามออกมาเหมือนกันเพราะเป็นกลุ่มสุดท้ายแล้ว พอออกมาเราก็สอบถามทุกคนทุกคนก็บอกว่าได้กลิ่นเหมือนกันยกเว้นพวกที่อยู่หน้าประตู วันนี้ทั้งวันเราก็ไม่มีใครได้กลิ่น คือวันนี้ทั้งวันอ่ะเราก็ไม่มีใครได้กลิ่นเน่านี้เลยอ่ะ ซึ่งมันเพิ่งจะมีกลิ่นก็ตอนที่กลุ่มสุดท้ายนี่แหละ มีใครเอาอะไรเข้าไปด้วยหรือเปล่าเรารีบถามทันที จะบ้าหรือไง ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆพวกเราก็ต้องรู้สิ กลิ่นเหม็นอย่างว่าน่ะมันปิดไม่ได้แล้วทุกคนต่อแถวเรียงหนึ่งพวกที่เฝ้าประตูเถียงกลับมาทันที พอเลิกงานพวกเราเคลียร์สถานที่กันเสร็จก็ไม่เห็นว่าจะมีซากอะไรเลยไม่มี กระทั่งกลิ่นเหม็นนั่น พวกเราที่อยู่ข้างในมองตากันปริบๆก็เราทุกคนยืนยันว่าได้กลิ่นนั้นจริงๆหลังจากนั้นเราก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ครูหมวดสังคมที่พวกเรานับถือคนหนึ่งฟังท่านก็เลยเล่าเรื่องหนองสะพังให้ฟังว่า นานมาแล้วอ่ะช่วงที่ครูมาบรรจุที่นี่ใหม่ๆพวกครูรุ่นเก่าๆอาวุโสหน่อยบอกให้ครูกราบที่เชิงสะพานที่ยื่นลงไปของหนองสะพัง พอครูถามถึงเหตุผล ครูพวกนั้นก็บอกว่าเคยมีครูอาวุโส มากๆท่านหนึ่งอยู่เวรกลางคืนแต่ ท่านเมานะและเหมือนจะมีปัญหาทางครอบครัว แต่พอวันรุ่งขึ้นไม่มีใครรู้ว่าครูท่านนั้นหายไปไหน แต่ก็มีครูที่อยู่เวรตอนกลางคืน จะเห็นแกมายืนมองลงไปในสระบ้างแหละหรือไม่ก็เห็นเดินรอบๆสระ ซึ่งก็จะเห็นเฉพาะคืนเดือนหงายนะส่วนคืนเดือนมืดก็ จะได้ยินแค่เสียง ซึ่งก็เจอกันอยู่บ่อยๆแหละทั้งครูและภารโรงทุกคนก็จะพูดเหมือนกันหมด พอจะเดินไปดู ก็จะไม่เห็นใครแล้ว ในตอนนั้นไม่มีใครคิดว่าเป็นครูท่านนี้หรอก จนกระทั่งหลายปีผ่านไป ที่ทางโรงเรียนได้ปรับปรุงขุดลอกสระขึ้นมาใหม่ปรากฏว่า ศพของครูท่านนั้นถูกพบในรถยนต์ของท่านที่จมลึกอยู่ในสระน้ำตัวรถมีสนิมเกาะส่วนสภาพศพของครูเหลือแต่โครงกระดูก เหลือแต่โครงกระดูก มีเพียงชุดที่ใส่นั่นแหละที่พอจะบอกได้ว่าเป็นครูท่านนั้น และหลังจากนั้นมานักเรียนชายหญิงที่ทำผิดกฎ โดดเรียนบ้างหนีเรียนบ้างขโมย หรือดุด่าทะเลาะกันมักจะเจอคุณครูท่านนี้เสมอ และครูที่อยู่เวรตอนกลางคืนจะเจอครูท่านนี้เดินอยู่ตามอาคารเรียนบ่อยๆเหมือนเดินตรวจดูความเรียบร้อยต่างๆนั่นแหละ ทุกคนต่างก็กลัวผอ.ก็เลยพา คณะครูอาจารย์นักเรียนทำบุญและพากันตั้งศาลไม้เอาไว้ข้างสระนั่นแหละ หลังจากนั้นครูใหม่ทุกคนที่เข้ามา ก็เลยต้องกราบและขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นศิษย์น้องในในบริเวณหนองสระพังแห่งนี้ ซึ่งจากเหตุการณ์ของเรา อีกมุม อาจเป็นไปได้ที่ครูผู้ชายที่เราเห็นในบ้านผีสิงกับครูที่เสียชีวิตในหนองสระพังแห่งนี้อาจเป็นคนเดียวกัน เรื่องของเราก็จบเพียงเท่านี้แหละค่ะ เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้เยอะๆนะคะ ใครที่ไม่เชื่อเรื่องแบบนี้ก็ขอให้คิดเสียว่าฟังเรื่องเล่าสนุกๆจากเราก็แล้วกันนะคะ เล่าเรื่องผีทุกที่มีตำนาน สวัสดีค่ะ